Maru ศูนย์หนึ่งศูนย์สามเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เริ่มกันที่ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ Mainboard ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส การ์ดจอ ASUS Dual RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ โอ แปด จี วี สอง RAM Corsair Vengeance DDR สี่ สิบหก กิกะไบต์ SSD WD Blue SN ห้าแปดศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ Power Supply Cougar หกร้อยห้าสิบ วัตต์ Atlas แปดสิบ Plus Bronze และเคส Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี Black เริ่มกันที่เกมแรกครับกับ Black Myth Wukong ครับ เกมนี้ปรับภาพไปที่ Full เอช ดี ความละเอียดเป็น Medium ครับ ปรับภาพตัวนี้เปิด Ray Tracing เข้าไปนะครับ เพื่อให้แสงเงาสมจริงยิ่งขึ้น เปิด ดี แอล เอส เอส ครับ แล้วก็เปิด Frame Gen ในการเพิ่ม frame rate ของภาพขึ้นมานะครับ เกมนี้ทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม เกมนี้นะฮะ ซี พี ยู ใช้งานไปที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส กับความเร็ว สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของการ์ดจอก็การทำงานเต็มที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ หกสิบสี่ องศาเซลเซียส กับความเร็ว สองพันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมการ์ดจอนี่ เจ็ดจุดสอง กิกกันเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแรมครับ แรมตัวเครื่องนะใช้ไป สิบห้าจุดสอง กิกนะฮะ ถือว่าเพียงพอนะครับกับแรมตัวเครื่องที่ให้มาในการเล่นเกม Black Myth Wukong นะทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ เฟรม ถือว่าเล่นลื่นนะครับ สู้บอสแบบสบายๆกันเลย ไม่ต้องกลัวว่าบอสจะมาเยอะมาน้อยนะครับ ถัดมาเกม Cyberpunk นะครับ ครั้งนี้มาสู้ตำรวจ ตอนนี้เราปรับภาพไปที่ Full เอช ดี ความละเอียดเป็น Ultra ครับ เปิด Ray Tracing เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด Frame Gen เกมนี้ก็ใช้ ซี พี ยู ไปค่อนข้างเยอะเลย อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิสูงมากครับ แปดสิบสาม องศาเซลเซียสนะฮะ กับ sink เดิมนะ แนะนำว่าต้องเปลี่ยน sink นิดนึงถ้าอยากจะได้ความเย็นมากขึ้นนะครับ แต่ทำความเร็วได้สูงถึง สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็การ์ดจอนี่ อื้อหือ ใช้งานเต็มที่ครับ หกสิบ กว่าองศาเซลเซียสที่ความเร็ว สองจุดเจ็ดเจ็ดห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็แรมครับใช้ไป สิบ กิกะไบต์ แรมที่ใส่ไปเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ปลอมตัวเป็นตำรวจนี่แล้วยิงคนเล่นนะฮะ ใช้งานได้ดีครับ เครื่องนี้เล่นเกมอย่าง Cyberpunk ได้ เกมอื่นบนโลกใบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เล่นได้เล่นดีไม่มีปัญหาเลย บอกเลยว่าลื่นมากนะฮะ และก็ภาพค่อนข้างสวยเลย ถัดมาครับ เกมอย่าง God of War ครับ เกมนี้ปรับภาพไปที่ Full เอช ดี ความละเอียดเป็น Ultra นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เสริมเข้าไป frame rate ที่ทำได้อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ โดยประมาณนี้ แรมใช้ไป สิบ กิกนะ ซี พี ยู ใช้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ซี พี ยู แปดสิบสี่ องศาเซลเซียส กับอุณหภูมิการ์ดจอที่ เก้าสิบแแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ หกสิบเก้า องศาเซลเซียสนะฮะ แรมตัวเครื่องใช้ไป สิบ กิกครับ ความละเอียดขนาดนี้ ความลื่นขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ภาพไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นด้วย เกม God of War นะครับ เข้าไปไล่ฟันขาบอสเล่นนี่ขาแทบเปื่อย ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็ยังสามารถเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้อีกด้วยนะครับ แต่ก็ต้องหลบดีๆ บอสสวนมาทีก็ตายได้เหมือนกันนะฮะ นอนอ้าปากหงอเลยทีเดียวนะครับ ระวังนิดนึงบอสเขาตีแรงนะฮะ ต้องหลบกลิ้งหลบไม่ทันนะครับ เกมสมัยนี้นี่มันโหด แต่ว่าเข้าเกมไวครับ ตายปุ๊บเข้าเกม ตายปุ๊บเข้าเกมนี่ เพราะว่าเราใช้ เอส เอส ดี นะฮะ ถัดมาครับกับเกม Forza Horizon นะครับ ปรับภาพเป็น Full เอช ดี Quality เป็น Extreme เลย เปิด Ray Tracing ครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด Frame Gen ด้วย เกมนี้ก็ frame rate ได้สูงเช่นกันนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย เฟรม ในจอในบางจังหวะในบางช่วง แต่อาจจะตกไปไม่ถึง ร้อย เฟรมนะ ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมในประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ มากกว่า นะฮะ แล้วก็แรมครับ ใช้ไป สิบสอง กิกเลย ถือว่าแรมใช้ไปเยอะมากนะครับ ซี พี ยู ก็ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง แต่ความเร็ว ซี พี ยู สูงนะ สี่จุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์กันเลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอเข้ากับ ซี พี ยู ได้ดี ไม่มีปัญหาด้านคอขวดเลย ทำงานได้เต็มที่มากนะฮะ ทำให้ภาพออกมาสวยครับ กินลมชมวิว stream เกมไปเล่นเกมไป stream เกมไปได้ อัดหน้าจอได้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถนำไปเปิดโปรแกรมเบื้องหลังได้ เช่น Discord YouTube Facebook เปิดไปสลับหน้าจอมาดูขณะเล่นเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ รวดเร็วทันใจว่องไวแน่นอนครับ ไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งาน ถัดมาที่เกม Marvel Spider-Man Remaster เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับ ที่เป็นเกม Triple A และเน้นภาพสวย งานอลังการนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่า ภาพมาเต็มนะครับ นี่โจรชุดแดงนึกว่าซันตาคลอส ปรับภาพ Full เอช ดี แต่เปิด Ray Tracing นะครับ มันก็จะทำให้แสงเงา เงาสะท้อนต่างๆ สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส เปิด Frame Gen เข้าไปนะฮะ มันทำให้ ซี พี ยู ครับทำงานได้ดี เปิดแล้ว ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนนี่ แปดสิบสอง องศาเซลเซียสที่ความเร็ว สี่จุดสี่ ส่วน ซี พี ยู การ์ดจอ การ์ดจอนี่ทำงานที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แรมตัวเครื่องใช้ไป สิบห้า กิกะไบต์ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ เล่นเกมได้ลื่นเลย แล้วก็ยังสามารถเล่นเกมไป stream เกมไปอัดหน้าจอไปได้นะฮะ Spider-Man Remaster นะครับ บอกเลยว่าภาพสวย Optimize ดี เกมนี้เล่นสนุกมากแน่นอนนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห โดดกันฟึบฟับฟึบฟับ เล่นกันมันมาก ถัดมาครับกับเกมอ่า The Final ครับ เกมนี้ก็ปรับภาพเป็น Full เอช ดี Quality เป็น Epic นะฮะ ปรับ Ray Tracing เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด Frame Gen เกมนี้เกมฟรีไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เล่นได้เล่นดี ปืนนี้ก็ยิงยากนะเนี่ย ลูกโม่ โอ้โห ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่โดนเข้าไปนี่เจ็บหนักกันเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ ค่อนข้างจะกินสเปคมากนะครับอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไหม้โอ้โหซึ่งขณะที่มันเป็นเอฟเฟกต์ขณะที่มันสู้กันเนี่ยนะครับมันกินสเปคเครื่องค่อนข้างเยอะการเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วแต่ว่า frame rate แทบไม่ drop เลยนะครับ frame rate วิ่งกันเป็นร้อยนะเพราะว่าเรามี ดี แอล เอส เอส กับ frame gen ช่วยทำให้ frame rate มันสูงมากนะครับใช้ แรมไป สิบห้าจุดหนึ่ง กิกนะแล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ใช้ไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยยังสามารถ stream เกมได้นะกับการทำงานของ ซี พี ยู ระดับนี้นะครับแต่แนะนำว่าออกสัก หนึ่งถึงสอง ช่องทางกำลังดีนะออกมากกว่านี้อาจจะ frame rate drop ได้ในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ยังสามารถนำไปทำการตัดต่อวิดีโอได้นำไป stream เกมได้ยังนำไปทำงานต่างๆได้นะครับเซตนี้ถือว่าคุ้มครับราคาไม่แพงสั่งซื้อกันได้ที่ JIB ได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น หก เกมให้เราได้ test กันไปนะครับเลือกปรับภาพได้ตามความเหมาะสมนะครับสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับมีบริการส่งด่วนส่งไวส่งได้ทั่วไทยแล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะรวมถึงรับบัตรเครดิตครับแล้วก็มีหน้าร้านทั่วประเทศไทยมีอะไรส่งซ่อมให้ service ได้ทั่วประเทศแน่นอนครับ